สวัสดีครับผมไง KaZerz นะครับผมไง KaZerz อะไรของกูเนี่ย
ผมไงครับเออ
ผมไง
ไงคา
จะนึก
KaZerz
เซอร์
อะไรเนี่ย
นี่ก็อยู่กับแก๊ง
โคตรอื่น
กลุ่มเฮอเคสเคนะครับผม
เซต
เฮอคนเดียวเอ้ยทุยเคสแล้ว
เซต เซต
เซต
สี
เคเคพวก
พูดอยู่ว่าเซตไม่ฟังเลย
เฮด นะวันนี้ก็อยู่กับเกม AVA นะครับผมวันนี้ AV
เ
นะวันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง
ออ
เปิด gacha นะครับเปิด
เกม
AK กล่องหนึ่ง <laughs> บ้านจนนะฮะ
ค่อนข้างที่จะเยอะ
ทำไมพูดเหมือนเด็ก
ก็กูเด็กอะมึงทำไมอะ
ค่อนข้างที่จะล่ำซ้
เอาเลย
ได้แค่ร้อยแคส
อ่ะ มีเคสหนึ่งนะแล้วที่เหลือก็ พอเอ้ยพอว่ะ
55 ก็
เอาละ
ำโอ้รัว
มีดอะไรเนี่ย Falling Knife ไม่รู้จัก
เดี๋ยวไว้ 50
ๆเฮ้ยสวย
ว่ะฮะ
เออมีแล้ววะ
ว่ะ
มีดมาใหม่มั้ง
GG 5เกม
คิมสัน
อ๋อ
โอ้ fuck you อ่ะเอาให้แม่งหมดเดี๋ยวแม่งหาว่ากูเล่นมากอุ้ย30
คิ มสัน
day เลยใช้ได้fuck you โอเคฮะเจ๊งฮะเจ๊งฮะแค่นั้น
เอ
bye bye.